สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายน้อย Channel นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากำจัดท่อตันนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆกันนะคะ ท่อน้ำอ่างล้างหน้าบ้านไหนตันบ้างนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู นี่นะคะเดี๋ยว ฟอกสบู่ลงไปจะได้เห็นชัดๆเนาะ นี่เห็นไหมคะ ล้างมือล้างหน้าแล้ว มันก็ ไม่ไหลนะคะ ประมาณนี้ ไหลยากนะคะ ไหลช้ามาก เวลาแปรงฟันนี้ไม่ทันนะคะ นี่ น้ำไหลลงช้ามากนะคะ ท่อตัน เนาะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องรอให้น้ำมันแห้งไปก่อนนะคะ รอก่อนให้น้ำมันไหลลงไปให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาล้างท่อด้วยวิธีง่ายๆค่ะ นี่นะคะ น้ำก็ค่อยๆไหล ปกติมันจะไหลเร็วกว่านี้เนาะ ถ้าเราล้างหน้าแปรงฟันนะคะ อันนี้ก็นานนิดนึงนะคะ น้ำจะท่วมเนาะ เวลาเราล้าง นี่นะคะ ก็ค่อยๆซึมไปหมดแล้วนะคะ นี่ เรียบร้อย นี่ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ เขาบอกว่าใช้แค่น้ำยาล้างจาน วันนี้เราใช้ไลปอนเอฟที่เรามีนะคะ น้ำยาล้างจาน แล้วก็ น้ำร้อนนะคะ นี่น้ำร้อนเราไปต้มมาเลยนะคะ เราไม่ใช้เครื่องทำน้ำอุ่น เรากลัวไม่ร้อน เราก็ไปต้มน้ำจนเดือดมาไว้รอเลย ขั้นตอนการทำเริ่มเลยค่ะ เขาบอกว่า ให้เทน้ำยาล้างจานนะคะ ลงไป เทลงไปในรูเนี่ยค่ะ เทน้ำยาล้างจานลงไปเหมือนไปหล่อลื่นนะคะ เทลงไปเยอะๆ นี่เนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เทน้ำยาล้างจานลงไปแล้ว นี่นะคะ เขาก็ไม่ได้บอกว่าให้ทิ้งไว้นะคะ ก็ให้เทน้ำร้อนตามลงไปเลยนะคะ เทน้ำร้อนตามลงไป นี่ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมาก เทน้ำร้อนลวกรูลงไปเลย อันนี้ร้อนมากนะคะ ควันขึ้นเลยนะ โอ้ นี่ รู้สึกว่ามันจะลงง่ายนะคะ นี่ เห็นไหม โอ้ ลงไปเลย อุ้ย นี่ น้ำร้อนของเรา ไปฆ่าเชื้อแล้ว แล้วก็ไปรอกท่อให้ท่อรื่นไหลดีกับสไลด์เนาะ ลองเปิดน้ำดูนะ ดูสิ นี่ น้ำอ่างของเราธรรมดา ไหลดีไหม โอเค ไหลดีกว่าเดิมนะ นี่ ท่อเรา ไม่ได้มีอะไรตันนะคะ แปรงฟันจืด โอเค ไหลดีขึ้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็คงจะไม่ดีเท่าการล้างท่อ ถอดท่อตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาล้างมันก็ยุ่งยากนะคะเอาน้ำร้อนเทไปก่อน โอเคค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เป็นวิธีง่ายๆนะคะ แก้ปัญหาในเบื้องต้นไปก่อนเนาะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย